สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่หนิงก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาบำรุงต้นสาริกาที่ปลูกในกระถางนะคะ ให้สวยใบสวยต้นสาริกาถือว่าเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ แล้วพันธุ์นี้นะคะจะเป็นใบด่างที่สวยงามมากเลยนะคะ ก็คือท่านผู้ชมก็แค่หมั่นพรวนดินเขานะคะ แล้วก็ช่วงใบร่วงเนี่ยท่านผู้ชมก็ยกกระถางนะคะ วางไว้ที่ร่มๆก่อนนะคะ แล้วก็พรวนดินถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกเลยนะคะ หลังจากที่เราพรวนดินแล้วนะคะท่านผู้ชมมีเปลือกไข่นะคะ ก็อย่าทิ้งเปลือกไข่บดละเอียดแบบนี้นะคะ ตากให้แห้งเพราะเปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีแคลเซียมสูงแล้วก็มี ธาตุอาหารมากมายนะคะ ช่วยให้ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ใบแข็งแรงจะไม่ให้ร่วงมากเลยนะคะเพียงใช้ประจำเลยเปลือกไข่ค่ะ ใช้เป็นปุ๋ยเลยนะคะ เปลือกไข่ แค่นี้ก็หมดปัญหาสำหรับสาริกานี่นะคะ ที่ชอบใบร่วงใบเหี่ยวบ่อยๆก็ใช้ปุ๋ยเปลือกไข่มันพรวนดินค่ะ จากนั้นนะคะต้นอื่นนะคะ ต้นไม้อื่นก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็มันพรวนดินใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นการดูแลต้นไม้ที่เรารักนะคะ โดยวิธีง่ายๆ เราก็จะได้ต้นสาริกาสวยๆด่างๆแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมลองใช้สูตรนี้ไปทำกันนะคะ ถ้าได้ผลยังไงช่วยคอมเมนต์บอกพี่หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ